บิ๊กที่ขวัญเสียพยายามทุบวิทยุขอความช่วยเหลือแต่ไร้ผลข้าศึกนับสิบพุ่งเข้ามาพร้อมดาบปลายปืน อีกเพียงไม่กี่เมตร หัวพวกเราจะหลุดจากบ่าแน่ แต่ทว่าในวินาทีแห่งความตาย จู่ๆหัวของข้าศึกคนหน้าสุดก็สะบัดหงายหลัง เลือดพุ่งกระฉูดโดยไม่มีเสียงปืน ตามด้วยคนที่สองคนที่สามร่วงลงไปกองกับพื้นเหมือนใบไม้ร่วง ท่ามกลางความมืดมิดหลังแนวข้าศึก ปรากฏเงาตะคุ่มเคลื่อนไหวรวดเร็วปานสายฟ้า นั่นคือบอม มัจจุราชเงียบแห่งราชบพิตรที่แฝงตัวเข้าไปอยู่กลางวงล้อมข้าศึกตั้งนานแล้ว ในมือของเขากำมีดเดินป่าอาบเลือด เชือดคอหอยพวกมันทีละคนโดยที่เท้าไม่แตะพื้นดิน บอมไม่ได้หนี แต่เขาเลือกที่จะเดินเข้าหาความตายเพื่อเปิดทางรอดให้เพื่อน สัญญาณมือถูกส่งมาจากเงามืด เจมส์เห็นจังหวะสวนกลับทันที เขาตะโกนสั่ง บอลเคลียร์ทางซ้าย บอมเปิดทางให้เราแล้ว สวนมันเลย การประสานงานของเพชรราชบพิตรกลับมาทำงานอีกครั้ง แต่กระสุนที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดจะพอยื้อชีวิตพวกเขาไปจนถึงเช้าหรือไม่